สวัสดีครับทุกๆคน ทุกๆท่านทุกหม่องทุกบอน ทุกเพศทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพที่กำลังติดตามรับชม คลิปของอนันต์ออนทัวร์อยู่ในขณะนี้เนาะครับเนาะครับมื้อนี้อนันต์ออนทัวร์กับผ้า พ่อแม่เอื้อยไอ้น้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับ หาพ่อได้พ่อซอกพ่อได้เห็นครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอานะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็คอกงัว ช่างเพชรกับของงัวน้องฟิล์มนะครับเนาะ หลายมือหลายโดนเติบแล้วครับว่าได้พ่อกันครับ ครับพิกัดเนาะครับเนาะของงัวเพิ่นตั้งอยู่บ้านป้าแดง ตำบลหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ อยู่ติดกับเส้นทางนาเชือกย่างศรีสุราษฎร์นะครับ อยู่นาตลาดนัดโคกระบือหนองกุงกระต่ายนะพี่น้องเนาะพี่น้องเห็นแล้วมักอยากได้ครับมาเบิ่งตัวจริงก็มาได้มองนี้ครับมาเยี่ยมมาชม มาเลือกมาเอาด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับ หรือมักแล้วอยากได้ชั่วแล้วท่านก็ สั่งเอาเลยนะครับเบอร์ขึ้นไปทานนะพี่น้องเนาะครับต่อจากนี้ไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ไปพบไปพอกับน้องฟิล์มนะครับเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องฟิล์มนะครับเนาะ
ครับ
น้องฟิล์มมื้อนี้เบิ่งว่าเราเป็นหูป แค่ไหนเด้
ครับ
หูปเนื้อหนังมังสาดีสุดโตอยู่
ครับหลายตัวอยู่มือนี่ครับ
มีจักแม่จักโตจักขู่จักโคมมื้อเนี่ย
10 กว่าตัวครับ
10 กว่าโต แต่พี่น้องมื้อนี้มีเบอร์ได้แม่นบ่
มีเบอร์มีเบอร์ครับมันจะค่อยจำง่าย
มื้อนี้เฮ็ดเบอร์ได้ครับเด้อเฮ็ดเบอร์ <laughs> เฮ็ดเบอร์เพื่อเจ้าของนำเนาะ
ครับ
ยามเพิ่นสั่งมาก็สิบ่ลืม
ครับ
พี่น้องมักเบอร์ใดราคาใดครับบัดนี้ก็ทักเบอร์ผมจะขึ้นไว้ท้ายละ
ครับ
เอาห่างกันโดนๆหันไปเฮ็ดอิหยังอยู่หั่นน่ะ
เอารถไปซ่อมครับ เอารถไปเคลมครับ
โอ้เรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับเหตุผลที่บ่ได้พ้อกันว่าหั่นเนาะ
ครับเอารถไปซ่อม
เนื่องจากว่าเอารถไปเคลมไปซ่อมเนาะ
ครับ
บัดนี้สบายแล้วบ่เรียบร้อยแล้วบ่
ครับสบายแล้วครับ
เอาเบิ่งตัวแรกเลยเบอร์หนึ่ง
ครับตัวแรกเบอร์หนึ่งครับนี่ครับมันทับบั
เอา ทับยังไว้
กลิโก้ครับ
มาเบิ่งเนี่ย โอ้ตัวนี้ทับลิโก้ไว้ตัวนี้เบอร์หนึ่งนะครับเด้อนี่
ครับ ครับ
เบอร์หนึ่งทับเจ้าลิโก้ไว้ครับนี่ มาเบิ่งมือทงมือทับนะครับเนาะ22 กุมภาพันธ์65ครับมือทับ
หมายเลขหนึ่ง
กำหนดคลอดไปหาธันวาคม65ครับ กุมภา นี่ครับ พี่น้อง เจ้าลิโก้
ลิโก้ครับลิโก้
ใบกระไงลูกไงแท้ผมว่านี่
ครับ ตัวนี้พอพันงาม
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ราคา
เปิดไว้29,500ครับ
29,500นะครับทับลิโก้ไว้29,500พี่น้องความสูงหลายเป็นไง
สูงประมาณ130ครับ
สูงอยู่ประมาณ130
ครับ แม่นี่มันสิหางแซมนะครับ
หางแซมแบบไหน
หางแซมมันบ่แม่นหางดอกเด้มันเป็นหางแซม
โอ้ หางแซมนี่ว่าแม่นหางดอกเนาะ
ครับเดี๋ยว
นี่เอาหางยางรถ นี่โอ้นมดีชัดเจน เบื้องด้านนี้น้ำพี่น้อง อ่างดีลูกตัวใดได้ท้องเนี่ย
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกตัวที่สองในท้องเอาหางแซม
ตัวนี้ให้ลูกงามอยู่ครับให้ลูกงามอยู่เห็นลูกมันอยู่ครับ
เห็นลูกมันแล้วมันบ่ ผิวเกลี้ยงสีนวลเด้อครับเด้อพี่น้องมักสีนี่นวลราคาเท่าไหร่ก่อนทีหนึ่ง
ราคา29,500ครับ ครับ ตัวที่สองครับแม่สาวพร้อมผสมครับ
ราคา
ราคา29,500คือกันครับ
29,500นะครับเบอร์ 2ครับ
ครับ เบอร์สอง
29,500เป็นงัวสาวเป็นบ่
ครับ ครับสาวครับ
สาวพอผสม
ครับ
ความสูงหลายปานใด
ความสูงประมาณ130ครับ
เอา
ยาวดี
โอ้มาพี่น้องมันสิพาเบิ่งเนื้อเบิ่งหนังเนาะ
ครับ
แม่นี่ลำตัวยาวครับหนังแน่นดีเนื้อแน่นดีครับนี่ ขาดีเล็บดีฝ้อยหางงามครับนี่
ครับเรียบดี ลึงดีบือดี
บรรทายหนาหนา
ครับหยอ
น้ำใต้น้ำลางเรื่องเงาอาลาดครับเอ้าพี่น้องที่หาแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ไข่ครับราคา
29,500ครับ
นี่ครับราคานี่ถือว่าเกษตรกรมันเท่าเนี่ยพ่อเอาไปเลี้ยงครับบัดนี้ แม่นี่อนาคตไกลครับลำโตเพิ่นดี
ครับเชื่อง
คุณดี
ครับคุณดี
เบอร์ที่2เด้อพี่น้องจำไว้เด้อเบิ่งดากเบิ่งหางจักหน่อยเนาะครับเนาะ
หาง
เบิ่งดากเบิ่งหางพุ่นอ่ะโอ้ โหนหางใหญ่
มันใก
ลำหางตรง
ล้จะขึ้นแล้วเหรอครับมีน้ำอันนี้อยู่
เครื่องอม โอ้นี่พระประจำเดือนเพิ่นออกบ่
ครับใกล้จะขึ้นแล้วครับงัว
โอ้ประจำเดือนออกมาแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ได้ไปกะเตรียมพอเลยพี่น้องเนาะนี่ครับแม่สาวแม่ พร้อมผสม ครับเบอร์3เบอร์3ครับ เป็นงัวสาวน้อยๆอายุเพิ่นหลายปานใดเนาะ
ครับอายุจะหลายปานใด
ราคาห้องไว้เท่าไหร่
23,500ครับ
23,500สูงหลายปานใดนี่
สูงประมาณ120กว่าแหละครับ
25มีเนาะ
ครับมีหา
125ขึ้นนะครับเด้อนี่เนื้อหนังมังสาดีครับได้สดๆเลยตัวมื้อนี้โอ้มื้อนี้งัวน้องฟิล์มคอกงัวช่างเพชรนี่ เข่าท่าครับมื้อนี้ราคากะดีลำโต เป็นหูปหนังดีๆสุดโตอยู่
ครับ
นี่ครับเบอร์3นะครับเนาะ
ครับเบอร์สาม
เบอร์ 3กับเบอร์4นี่สีขายราคาสำคัญป่ะ
ครับราคาสำคัญครับ
ราคาเท่าไหร่ก่อน
23,500ครับ
ครับไปเบิ่งเบอร์4ครับ
นี่
นี่ครับเบอร์4 23,500คือกันแม่นี่ติดโบสเด้อครับบัดเนี่ยขอบหูดำขอบตาดำหน้าขาดำเรื่อยๆครับ โพนดี เครื่องเพศดำพวกหางใหญ่ฝ้อยหางสวย นมชัดเจน ความสูงสิต่ำกว่าแม่นั่นจังหวะคือสูสีกัน
สูสีกันล่ะครับ
สูสีกันสิต่ำนิดหน่อยเนาะเอา 124บวกครับเป็นนี่
ครับติดตามก่อน
ราคา สำคัญ
23,500ครับ
นี่ครับ23,500ครับพี่น้องเบอร์4ครับจำไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่พูดอ่ะโอ้ติดโบสด้วยครับนี่ แม่นี่ติดโบสสวยครับอ่างดีตัวนี้ โพนดีอ่างดีเนาะ เนี่ยครับเนี่ย นำมาเบิ่งอีกนำมาเบิ่งอีกแข้งขาเล็บเด้อครับดี นี่เบอร์4ครับกับเบอร์3นี่ราคาซ้ำกันเด้อครับเหมือนเบอร์3นี่เบอร์4โอ้บันท้ายหนาดีตัวนี้แม่ เป็นตา เอาไปเป็นนอเป็นแนวอยู่ได้นี่เนาะถ้าพอแดงได้แดงได้จังซี่
ครับ
อ๋อบัดนี้พาไปเบิ่งเบอร์5เนาะ
ครับ
ครับเบอร์5เบอร์5เบอร์5ครับนี่ ป้ายแขนข้อเพิ่นหันเขาทางใน
ครับ
<laughs> เบอร์5เป็นงัวบ้านคือมึงงัวจังไดนี่
งัวซื้อเพิ่นมาครับ
ม่านบ่
แม่นี่ งัวแยกลูกครับ
โอ้เป็นงัวแยกลูกมาด้วยครับเบอร์5นี่ ประมาณลูกตัว2เนาะ
ครับ
แยกมานี่ เขาโอ้พี่น้อง
เขาเดียว
งัวไทยเลือดลอยด้วยครับนี่พุ่นอะ เพิ่นไปสู่รบตบมือกับไผน้อยเนาะ เขาหักข้างหนึ่งพี่น้องพุ่นอะ เบอร์5ครับเล็บดี ราคาครับราคา
21,500ครับ
20,000กับอีก 1,500 สีแดงจึงครึ่งได้พี่น้องมาเนี่ยพี่น้อง อยากได้สีแดงๆเด้อครับนี่เบอร์5เริ่มมาแดงมาได้ครับพุ่นอะโอ้โพนเลิกตัวนี้ไหม โพนในตัวนี้อ่างดีตัวนี้นมกระชัดดี นี่ครับ 21,000 มันบ่
21,500ครับ
21,000 กับอีก500พี่น้อง
ครับ
โพนดีตัวนี้
ครับ
สูงหลายไปเลยตัวนี้
สูงประมาณ125นี่แหละครับ
อยู่ประมาณ125นะครับเบอร์5จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ ครับมาเบิ่งเบอร์6เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่เด้อครับบัดนี้ แม่ออกสีดำๆมุมๆแม่ลูกสาวเพิ่นลูกแม่คือกันออกสีกาแฟ
ครับ ครับ
สีกาแฟขอบตาดำขอบหูดำครับโอ้ขอบตาดำหน้าขาดำครับ ขอบหูบ่ดำหน้าดำ มีติดโบดมาเนาะครับลูกเพิ่นหลายเติบแม่เพิ่นกับหน้าขาดำอยู่ครับ นี่ขอบตาดำเนาะครับแม่เพิ่น แม่ลูกโคมนี่เฮาเปิดไปเท่าไหร่ครับเบอร์6นี่
47,000ครับ
40,000กับอีก 7,000 พี่น้อง นี่เด้อครับแม่ลูกลูกแม่เด้อครับนี่40,000แม่สูงหลายปานใดนี่
แม่ก็สิสูงว่าง130นี่แหละครับ
สูง130เนาะ
ครับ
เป็นลูกตัวที่ใดเพิ่นนอ
ลูกแรกครับลูกแรก
โอ้เป็นงัวลูกแรกเนาะ ลูกสาวเพิ่นนี่อยู่จักเดือนฟิล์ม
ก็สิประมาณ 5-6 เดือนนี่แหละครับ
6 เดือนแม่ท่านขึ้นท่านหยังไป
เพิ่นว่าทับมาแล้วเด้ครับทับตัวมาแล้วครับ
ฮะครบตัวมาแล้ว
เพิ่นว่า ครับ
อ้าวเขาทานแล้วพี่น้องบัดนี้ แต่ว่าเฮาบ่ได้ตรวจบ่ได้เช็คเนาะ
ครับมันตรวจว่าท่านได้พอครับ
เฮาบ่ได้ตรวจเฮาบ่รับประกันเนาะ
ครับเขาขายราคาทองว่าง
อ๋อราคาเท่านึงครับแม่ลูก
47,000ครับ
40,000กับ 7,000
ครับ
ต่อได้บ่เนี่ย
ต่อได้ครับต่อได้ทุกตัว
ส่งให้บ่
ส่งนี่ต้องเสียค่ารถเองครับ
เสียไปแต่พี่เลยติคือไปเสียครึ่งนึงคือจังได
อันมัดจำจากค่างัวครับค่ารถไปเก็บหน้าคอกครับ
อ๋อ มาจำข้างงวดแล้วจะเป็นหน้าคอกเลย
ครับมัดจำจากพันจากหยังครับ
เอาครับโทรมาคุย มาจองไว้ได้อพี่น้องเด้อ อ่ะเบอร์ต่อไปนะครับเนาะ เบอร์7บ่ฟิล์มมาดิ
ครับเบอร์7ครับ
โอ้หลายถึงกว่าไหม
ยอ
เบอร์7ได้ครับบัดนี้โอ้ตัวนี้สูง
สูงใหญ่
ไม่นี่สูง
ครับ
เพียวๆเนาะ
ครับ
สูงเพียวหุ่นนั่งแบบครับเบอร์7ได้ครับ ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำ เพิ่นสิเป็นงัวกระทบบ้านจะจักหน่อยอยู่นะครับแต่หูบ่ยาวเด้อครับนี่
ครับ ครับลุงว่าลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกบ่
ครับมันทับพอสติงเล่ไว้แล้วครับ
ลูกแรกครับสติงเล่นนี่บ่
ครับ
โอ้หัวตะซิมี่ได้ทับนี่บ่
อันงวดตัวนี้ลูกที่สองในท้องครับ
โอ้ลูกที่สองในท้อง
ครับ
เอาพี่น้องลูกที่สองนี่กับเจ้าสติงเล่
ครับ
แม่นี่ครับรับรองให้ลูกแดงแท้ครับเพิ่นติดโบสหลาย
ครับ แม่นี่ให้ลูกงามครับให้ลูกงาม
เห็นลูกเพิ่นแล้วบ่
ครับลูกงาม
โอ้ เอามือทับนะครับทับไว้วันที่6เดือน2ปี
ครับ
65ก็เดือนกุมภาพันธ์เนาะ
ครับ
กำหนดคลอดไว้วันที่23เดือน11ปี65ครับ นี่นะครับเด้อกำหนดคลอด ทับมาแล้วจากเดือนกุมภา วันที่16วันที่6กันบ่
ครับ
วันที่6กุมภาก็บ้านพอรอบตัวนี้
ครับ
ยังบ้านพอรอบด้วยพี่น้อง ยังไม่ทันได้ผ่านรอบนะครับเนาะนี่หนาขาดำครับนี่ สภาพเล็บเอาถือว่าดีครับนี่ นุ่มชัดเจนดีง้อตัวนี้เป็นลูกตัวที่2ครับในท้องขันติดเนาะ
ครับ
กับสติงเล่นะครับรุ่นสติงเล่นะครับจะเป็นตัวแม่ตัวผู้แค่นั้นเนาะ สีแดงบ่แดงเพราะว่าแดงแท้แน่นอนครับนี่มันเป็นง้อบดบดบด นี่ครับราคาอีกทีนึงครับ
ราคา 38,500 ครับ
ตัวที่เท่าไหร่ไหมตัวที่ 8 โอ้ตัวที่8เด้อครับบัดเนี่ย
ครับตัวที่8 ครับ
ป๊าดแดงคักแดงเนี่ยเห็นไหม
ครับแดงครับแดงเนี่ย แดงจนแสบตา
คำมันอยู่แดดมันแสบตาตัวนี้มันเหลียวเบิ่งไว้ได้เนี่ยจงไปแดดมันเข้ม
ครับมาพี่
นี่ครับโอ้ย ท้องเอ้นี่ มันม่านบ่ล่ะฟิล์มเนี่ย
แม่นี่ มันพัฒนามานครับ
ลุงว่าสาวติ
ครับหัวสาวครับ
โอ้พี่น้องอ่างเลือกลึงเงาอาดลาดติดดำครับขอบหูดำขอบตาดำหน้าขาดำเล็บดี
ครับ
สูงหลายไปเลยน้องฟิล์ม
สูงกับ440กว่าแล้วครับถ่ายเพิ่น
ประมาณ140กว่าเนาะ
ครับนะ
โอ้หนาครับหนาแดง แดงแดงหน้าหนางามๆสิเปิดไปทำได
เปิดไว้49,000 บาทครับ
40,000กับอีก 9,000โอ้พี่น้อง
ครับ
หาแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอแม่ขายได้อครับนี่ ดูให้พุ่นเบิ่งเบิ่งหางมันเบิ่งดักมันเนี่ย ดูไปเบิ่ง คุณดีป่ะ
คุณดีอยู่ครับ
โอ้ง้อยางคุณเลยตัวนี้เบียดมูจูงปติงกันตัวนี้ ขาตรง นอกตั้ง
มาย่างมา
โอ้บามันติดหลายเนาะพุ่นอ่ะ
ได้ขอคอก็ไม่อยากออก
เบิ่ง <laughs> พ่อวะเนี่ยแหมดากปานหมูสามสันเบิ่งโค่นหางใหญ่ เครื่องดำไม่ ราคา49,000ที่น้องฟิล์ม พี่น้องเอ้ยอยากแดงว่าแดงๆนะครับเนี่ยบ่เบิ่งน้องฟิล์มก็มีครับเนี่ย
ครับ
แดงจึงคืงครับแสบตาพุ่นน่ะหนางามครับ ติดบามันหลายครับตัวนี้ พูดอะ เบอร์8ครับเบอร์8 49,000ครับพี่น้อง
ครับ
เล็บดีโอ้ บ่มีแต่ขาวๆมนๆเด้อครับแดงๆแสบตางามๆสิก็มีเด้ โอ้น้องฟิล์มพุ่นน่ะ140บวกน้องฟิล์มเนาะความสูงเรื่องนมดี
ครับ
เล็บดี
ครับ
รอตา พันธทำพันธขึ้นเทียบไป
แม่นี่ขึ้นมาแล้วเด้ครับขึ้นมาแล้วเทียหนึงครับแต่เพิ่นบ่ได้ทับครับเพิ่นบ่ทันได้ทับ
บ่ได้ทำบ่ นี่ นะครับงัวสาวเด้อครับเด้อ
ครับสาว
สาวพร้อมผสม ซุ่มบามันนี่สิทับซ่าเนี่ยจักหน่อยอยู่ดอกครับเพราะว่า ผมก็มีตัวหนึงอยู่หน้า งัวมูนงัวมั่งล่ะ3 ปี 3 ปีที่4ค่อยได้ลูก
ครับอันนี้งัวมัน2ปี
ว่ามันง่วงมันละอันนี้ก็สิ2 ปีเนาะ
อันนี้มัน ใหญ่2 ปีมันใหญ่มันก็เลยคืองอด
อ่ะเบิ่งตัวต่อไปครับ
มันใหญ่
ครับตัวที่เก้าด้วยครับบัดนี้ครับเป็นงัวแม่ครับ
ยอ
เอาส้นกันบัดนี้
บนกัน
ตามกันมานึ่งมานืด
ครับ
ตัวนี้เปิดไปหลายปานใด
เปิดไว้22,000ครับ
20,000กับอีก2,000เป็นงัวสาวสูงร้อยเท่าไหร่
120นี่แหละครับ
สูง120
ครับยาวดี
ท่านพ่อปีไปฟิล์มตัวนี้
ก็สิ เล่าๆปีนี่แหละครับ
ชนปีนี่เนาะ
ครับ
22,000นั่นบ่
ครับ
ครับมันนี่มีเก้าเบอร์เนาะ
ครับมีเก้าเบอร์ครับ
นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อครับนี่เก้าเบอร์ มักแม่ลูกก็มีมักงัวพร้อมผสมงัวเลี้ยงไว้งัวแดงๆมีหมดครับอยู่นี่
ครับ
ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามรับชมครับขอสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องที่รับชมคลิปอันนั้นทั่วกับรอๆสวยๆเด้อพี่น้องเด้อ รอสวยๆเรื่อยๆขึ้นเสมอเสมอเนาะพอเนาะครับเนาะเงินทองไหลมาคือจังสายน้ำนะครับ
ยอไป
เงินทองก็ให้เหลือใส่อ่างถงเด้อพี่น้องเด้อเอาน้องฟิล์มสุดท้ายใจสุดนี่ งัวเฮามันนี่การรับประกอบการรับประกันนี่มีจังไดเนี่ยรับแบบใดเนี่ย
เขารับประกันภายนอกครับรับประกันภายนอกที่ตามองเห็นเลยครับ เล็บบ่ดีขาทกขาถอน นมมีติ่งดูคางสุดหางดอกหางขาวนี่ครับเขาสิรับประกันภายนอกครับ
รับจากมือจากปีจากเดือน
รับประกันภายนอกรับประกันตลอดครับแต่ว่าภายในนี่เขาบ่ได้รับประกันเลยครับเพราะว่าเขาก็บ่ฮู้เนาะงัวจังได
อันหมูกินหญ้าบ่ดีเด้รับประกันบ่
มันก็กินหญ้าดีสุดโตเด้ครับคันบ่แม่นงัวแยกลูกมาห่วงลูก
เด้ อันหมูของขาเชือกของขาที่ดีเด้รับประกันบ่หมูเชือกของขา
ครับรับประกันอยู่ครับหมูนิสัยบ่ดี
จูงยากๆนี่ไหม
ครับรับประกันอยู่ครับ
โอ้หมูนี่ก็รับกันคือกัน
ครับ
อ่ะพี่น้องสุดท้ายสุดฝากพี่น้องแนว
ครับผู้ใดอยากได้งัวก็มาซื้ออยู่นี่ครับ มีบริการขนส่งรถขนส่งอยู่ครับ มาซื้อหอหนาคอกก็
อ่ะ
ลดให้กันได้หลายอยู่ครับ
ครับผมครับพี่น้องก็พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะ รอติดตามกันเด้อครับผมจะไปถ่ายใส่ให้เบิ่งก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามด้วยครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ ผมอนันต์ออนทัวร์น้องฟิล์มช่างเพชรสวัสดีครับ
ครับ